ค่ะวันนี้ก็มาพบกับนินะคะ ก็เป็นคลิปแกะกล่องรีวิวนะคะ เครื่องทำอาหาร อของน้องปิณนะคะ เป็นทั้งนึ่งแล้วก็ ปั่นได้นะคะ แล้วก็มัลติฟังชันนะคะ มีอุ่น อุ่น พวกขวดนมหรือเป็นพวกช้อน ของอกินข้าวของน้องปิณนะคะ ก็อันนี้นี่แกะมาแล้วนะคะคร่าวๆก็คือจะมีโถปั่นอันใหญ่โถหนึ่งนะคะ โถปั่นหนึ่งโถนะคะ อ้อนี่ลืมบอกไปนะคะว่าอันนี้เป็นยี่ห้อ Babier นะคะ Babier อ่า Kitchen นะคะ ก็มีโถปั่นใหญ่หนึ่งโถนะคะ แล้วก็มีฝาปิดหนึ่งอัน มีอ่า ตะแกรงนึ่งนะคะเรียกว่าอะไรโถนึ่งเนาะโถนึ่งใหญ่หนึ่งอันนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ในเขาก็จะมีแถมมาให้ก็จะมีอ่า อันนี้เป็นถาดนึ่ง อันเล็กนะคะ ถาดนึ่งขนาดเล็กหนึ่งอันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่เป็นโถนึ่งข้าวนะคะ หุงข้าวนะคะ มันเป็นฝาปิดฝาปิดอันใหญ่นะคะ แล้วก็มี ฝาปิดตัวนี้เวลาที่สมมติว่าเรา จะปั่นใช่ไหมคะ แล้วก็เอาเข้าไปปิดฟืบอย่างนี้นะคะ สมมติว่าเราจะปั่นเนาะ ก็ปิดฝานี่หนึ่งอันกันกระเด็น แล้วก็เอานี้ปิดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีแถมตัวนี้มาให้นะคะ เป็นยางรองใบพัดตัวข้างในนะคะ มันจะมีใบพัดตัวนี้แกะได้นะคะ ใบพัดตัวข้างในนี้นะคะ เวลาเราแกะทำความสะอาดนะคะ แกะจากด้านล่างนะคะ แล้วก็มันจะมียางตัวหนึ่งนะคะแต่นี้แกะให้ดู อย่างนี้นะคะ มันจะมีเขียนบอกว่า close and open นะคะ แล้วก็หมุนไปทาง open นะคะ เปิดออกมาหนึ่งอย่างนี้ สองเนี้ย มันจะมียางตรงนี้นะคะ เนี่ยยางตรงนี้ค่ะ เขาจะแถมเป็นอะไหล่มาให้หนึ่งชิ้นนะคะ เวลาเราประกอบลงเข้าไปในเครื่องก็ อย่างนี้นะคะอ๋อโทษทีค่ะ ใส่นี่เข้าไปนี่ ก็จุ่มลงไปเลยค่ะ อย่างนี้ ปิดเข้าไปเลย แล้วก็อันนี้นะคะ เรียบร้อย แค่นี้เองค่ะ ง่ายดายมากนะคะ ใช้สะดวกนี้ลองใช้แล้วนะคะว่าใช้งานได้ ง่ายสะดวกดีนะคะ ต้องวางให้ตรงล็อกก่อนนะคะ จึ้งโอเค อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอเก็บของ นิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นแท้งสำหรับใส่น้ำนะคะ เวลาเรานึ่ง มันจะมีขีดบอกแล้วนะคะว่านี่ค่ะ ขีดสีแดงเห็นไหมคะ คือเป็นอ่าบอกว่าเป็นขีดแม็กซิมัมนะคะ ที่เราจะใส่น้ำเข้าไปได้นะคะ ห้ามเลยขีดสีแดงนี้นะคะ สมมติว่าใส่น้ำเข้าไปก็ปิดฝาปึ๊บนี่นะคะ จะมีบอกทุกครั้งนะคะว่าปิดเปิดอันนี้เปิดอันนี้ปิดใช่ไหมคะสัญลักษณ์ดูง่ายๆนะคะใช้งานง่ายแล้วก็อันนี้เป็นข้างบนนี้จะเป็นรูปใบพัดก็คือเป็นไม่ใช่ใบพัดเขาเรียกใบมีดใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเป็นปุ่มปุ่ม กดปั่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนึ่งนะคะด้านล่าง จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเราจะปิดแล้วก็ ปิดแบบนี้มันจะไม่ได้ปิดอัตโนมัตินะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราลืมเราอ่า ปล่อยให้เครื่องมันนึ่งจนว่าน้ำมันหมดในแท้งนะคะเครื่องมันก็จะตัดเลยนะคะเครื่องมันจะตัดไปอัตโนมัตินะคะก็ก็เป็นการเซฟไม่ให้เครื่องมัน ไหม้พังนะคะแต่ว่าเวลาเรากดปิดเราก็ต้องมากดปิดเองนะคะ ส่วนเวลากดปั่นนะคะแล้วก็กดแช่ ปั่นประมาณสิบวิแล้วก็แล้วก็ปล่อยนะคะสิบวิแล้วก็ปล่อยนะคะปั่นแบบละเอียดแค่ไหนแล้วแต่คุณแม่แต่ละท่านเลยนะคะส่วนน้องปินตอนนี้เขาก็อยู่ในวัยเริ่มหัดที่จะกินนะคะน้องปินจะอ่าหกเดือนอีกไม่กี่วันแล้วอันนี้ก็ได้ลองทำเมนูจากตัวนี้นะคะก็ใช้งานง่ายสะดวกสะอาดนะคะก็ถือว่าโอเคคุ้มค่ากับที่ซื้อมานะคะ รุ่นนี้จะมีสองสีนะคะมีสีชมพูพาสเทลกับสีฟ้าพาสเทลแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้แม่นี่จะลอง ทำเมนู ข้าว ข้าวนึ่งนะคะนึ่งข้าวแล้วก็ ปั่นแล้วก็ใส่ไข่แดงนะคะแล้วก็นึ่งก็คือนึ่งไข่ไปด้วยนะคะใส่ไข่แดงครึ่งฟองให้น้องปินนะคะพอมันเย็นแล้วก็เอามาผสมนมแม่เป็นเมนูสำหรับเริ่มต้นของหนูปินนะคะ แล้วก็นี่ลืมบอกไปนะคะ ว่าอ่า เขาจะ มีอ่าแมนนวลคู่มือการใช้งานด้วยนะคะเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะคะก็ดูง่ายๆนะคะแล้วก็อันนี้เป็น Baby Food Recipe นะคะสำหรับเด็กหกเดือนนะคะก็จะมีบอก อ่า เมนูอาหารนะคะถ้าแม่แม่ท่านไหนที่คิดไม่ออกว่าเอ๊ะเราจะทำเมนูอะไรให้ลูกทานนะคะเขามีไกด์ไลน์ด้วยนะคะว่าทำอะไรยังไงมี ส่วนผสมอะไรนะคะ บอกชัดเจน แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นเมนูเริ่มต้นของหนูปินแม่ก็ยังฝึกให้หนูปินกินง่ายๆไปก่อนนะคะเพื่อดูดูว่าน้องปินเนี่ยจะไม่แพ้อะไรนะคะก็เริ่มเมนู อ่า ง่ายๆสัก สามสี่ วันนะคะเราก็ค่อยเพิ่มเนื้อสัตว์เข้าไปเพิ่มผักเข้าไปนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแม่นี้จะลองทำเมนูข้าวไข่แดง แล้วก็นมแม่ให้หนูปินนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะเริ่มเลยนะคะอันดับแรกนะคะ นี่ก็จะ ไปล้างไข่มานะคะไข่นะคะแล้วก็ใส่ ถาดนึ่งไว้รอนะคะ ก็ต่อมานะคะอันนี้เป็นโถนึ่งข้าวนะคะ ก็จะมา ตักข้าวใส่ลงนะคะ นี่ทำในปริมาณที่น้องปินกินแค่ครั้งเดียวนะคะจะไม่ทำเยอะนะคะ นี่จะใช้ข้าวหอมมะลิแค่ช้อนเดียวนี่นะคะช้อน ช้อนแกงกินข้าวธรรมดานี่นะคะ แล้วเดี๋ยวนี้จะเอาไปล้างน้ำออกนะคะ ล้างล้างอ่าคราบฝุ่นออกหนึ่งน้ำนะคะ ค่ะ นี่ก็ไปล้างน้ำซาน้ำออกหนึ่งน้ำแล้วนะคะ อ่า นี่ใส่แค่นี้นิดเดียวจริงๆนะคะ เพราะว่าอ่านี่ทำแค่สำหรับให้น้องปิณกินแค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าอ่า นี่มีเวลาอยู่บ้านกับลูกอยู่แล้วนะคะ ก็ทำเป็นสดใหม่ทุกครั้งดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบ เอาอาหารที่ทำเสร็จแล้วมานึ่งบ่อยๆ คุณค่าทางทางอาหารของเขานะคะ พวกสารอาหารที่มันโดนความร้อนบ่อยๆ มันก็ สูญสูญเสียไปนะคะ อัตราส่วนในการหุงข้าวนะคะ ข้าวกับน้ำเนี่ยก็คือหนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่า นี่จะทำให้มัน นิ่มๆเละๆหน่อยนะคะ ก็ใส่น้ำเยอะเข้าไปหน่อยนะคะ ก็ประมาณสองช้อนนะคะ เสร็จปุ๊บก็ เอาลงเครื่องได้เลยค่ะ นี่นะคะ เอาลงเครื่องไข่เนี่ย เรียบร้อยก็ใส่เข้าไป นี่นะคะมันจะมี ล็อก โอเคตรงล็อกเรียบร้อยนะคะเราก็จะใช้ฝานี้นะคะในการปิด นี่นะคะ ปึ๊บ อยากให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะถ้าสมมติเรายังไม่ปิดเนาะ มันก็จะมีเป็นล็อกตรงนี้ใช่ไหมคะ ปิดเข้าไปดังแกรกนิดนึงนะคะ เนี่ยแน่นสนิทตรงนี้นะคะเครื่องถึงจะทำงานนะคะมันเป็นคล้ายๆแบบเป็นระบบ safety ของเขานะคะว่ามันต้องล็อกให้เรียบร้อยนะคะเครื่องถึงจะทำงานนะคะโอเคเดี๋ยวนี้จะมาเติมน้ำให้เพื่อนๆดูนะคะ เปิดฝาแท้งน้ำนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยนะคะใส่จนถึงขอบสีแดงนะคะขีดแม็กนะคะ โอเค ปิดฝาให้เรียบร้อย กดปุ่มนึ่งนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีก็สุกแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่นึ่งข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรเงี้ยค่ะก็เพิ่มเวลาเป็น สามสิบ ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวอีก ยี่สิบ นาทีเรามาดูกันนะคะว่าข้าวที่หุงเสร็จแล้วมันจะนุ่มฟูแค่ไหนนะคะแล้วก็เดี๋ยวไข่จะสุกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะเราก็จะมากดปิดตัวนี้นะคะ สัญญาณไฟก็จะดับไปนะคะ ร้อนมากๆ ว้าว พักไข่ให้หายเย็นแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ ไข่ที่นึ่งสุกแล้วนะคะ แล้วก็ข้าว มันเหมือนจะเป็นข้าวต้มเลยนะคะ เพราะว่านี่ตั้งใจให้น้ำมันเยอะๆ เพราะว่าตอนนี้น้องปิณเนี่ยเขากำลังฝึก ฝึกการกลืนอยู่นะคะ ดังนั้นก็มันจะต้องแบบว่าค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆนะคะ ที่จะ ให้เด็กที่เริ่มหัดกินนะคะ ให้เขาได้หัดกินอาหารที่มันเป็น น้ำเป็นแบบ ค่อนข้างที่จะเหลวหน่อยนะคะ ที่จะ บดละเอียดมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองปั่นกันดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ค่ะ นี่ก็เอาไข่ไปล้าง ลดความร้อนลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ไปหั่นมาครึ่งนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องปิณเนี่ยยังกินไข่แดงแค่ครึ่งฟองนะคะ จะไม่ใส่ไข่ขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการปั่นกันเลยนะคะ เทลงไปเลยนะคะ สะดวกสะอาดนะเพราะว่ามือแม่ก็ไม่ต้องเข้าไปจับอาหารลูกนะคะ นี่ไข่แดงครึ่งฟอง ใส่ลงไปเลย ที่เหลือพ่อกับแม่ก็กินนะคะ แล้วก็ เราจะต้องใช้ ฝาปิดตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะกันกระเด็นนะคะ ก็ฝาตัวนี้นะคะ สีชมพูอันใหญ่ ปิดเข้าไปเลยนะคะ ขอเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหก เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการปั่นเลยนะคะ กดตัวบนนะคะ กดปล่อยนะคะ เอาละเอียดเท่าที่คุณแม่ต้องการเลยนะคะ ของปิณก็จะประมาณนี้นะคะ ขออีกที โอเค แล้วเราก็รอให้มันหายเครื่องนะคะ เดี๋ยวพอมันหายร้อนแล้วนะคะ เราจะเอาไปผสมกับนมแม่นะคะ ให้น้องปิณกินนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา จบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้จะไปป้อนข้าวน้องปิณแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ